วันนี้อยากพาทุกท่านไปรู้จักกับ Moonworld โปรเจกต์ที่เริ่มจาก GameFi แต่กำลังกลายเป็นระบบเศรษฐกิจดิจิตัลครบวงจร ที่เชื่อมโยงทั้งนักลงทุนและผู้เล่นเกมเข้าด้วยกัน จุดเริ่มต้นของเรามาจากคำถามง่ายๆ จะทำยังไงให้ GameFi ไม่ใช่แค่เกม แต่เป็นธุรกิจที่มีรายได้จริง และคืนผลตอบแทนได้ยาวนาน
แล้ว Moonworld ทำยังไงถึงตอบโจทย์ได้ล่ะ
หัวใจของระบบคือเหรียญ Mdoge ซึ่งเป็น Utility Token ใช้ได้ในหลายกิจกรรม เช่น การให้อาหารตัวละคร การรวมร่าง เสี่ยงโชคใน Moonlucky และล่าสุดเราเพิ่งเปิดตัวระบบ Staking Staking ของ Moonworld แตกต่างจากที่อื่นยังไง จุดที่พิเศษคือไม่ใช่การ Staking แบบเดิมที่แจกโทเค็นเพิ่ม แต่เราผูกเข้ากับรายได้จริงของระบบ ผู้ใช้ต้องนำ Mdoge บวก MP Gas มา Staking ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ผลตอบแทนคือ BNB จริงที่ได้จากค่าแก๊สของทุกธุรกิจใน Moonworld ที่สำคัญคือ สัญญาผลตอบแทนยาวนาน 10 ปี พูดง่ายๆก็คือเหมือนคุณกำลังซื้อหุ้นของ Moonworld ยิ่งคุณถือเยอะ ยิ่งได้ส่วนแบ่งมาก
แล้ว Moonworld ทำยังไงถึงตอบโจทย์ได้ล่ะ
ยกตัวอย่างครับ ถ้า pool การ Staking รวมกันได้ 2,000 Mdoge บวก 2,000 MP Gas และวันนั้นระบบมีรายได้ 10 BNB ประมาณ 280,000 บาทต่อวัน คนที่ถือ 1,000 Mdoge จะได้ 50%เท่ากับ 5 BNB ต่อวัน หรือประมาณ 140,000 บาทต่อวัน คนที่ถือ 500 Mdoge ได้ 25%เท่ากับ 2.5 BNB ต่อวัน หรือประมาณ 70,000 บาทต่อวัน แม้แต่คนที่ถือเพียง 100 Mdoge ก็ยังได้ประมาณ 14,000 บาทต่อวัน นี่คือโมเดลที่เชื่อม GameFi เข้ากับ Passive Income ที่จับต้องได้จริง
แล้วตรงนี้มันจะสร้าง demand ได้จริงเหรอ
ใช่ครับ เพราะทุกครั้งที่มีคนจะ stake เขาต้องไปซื้อ Mdoge ในตลาด ผลลัพธ์คือ demand ของ Mdoge พุ่งขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ Supply มีจำกัด สิ่งนี้จะผลักดันให้ราคาของ Mdoge แข็งแรงในระยะยาว
ดังนั้น Moonworld ไม่ใช่แค่เกมที่เล่นแล้วสนุก แต่เป็นระบบเศรษฐกิจใหม่ที่มี 3 เสาหลักเชื่อมกัน 1. นักลงทุน Moonpump เท่ากับ MP Gas 2. ผู้เล่นเกม ใช้งาน Mdoge จริง 3. นักลงทุนสาย Passive Staking รับ BNB จริง ทั้งหมดนี้สร้างโมเดลที่โปร่งใส ยั่งยืน และให้ผลตอบแทนระยะยาว Moonworld กำลังจะไม่ใช่แค่GameFi แต่คือ digital economy ที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้